อะไรครับอะไรครับ จะโหวตใครครับอย่าเล่นมั่วสิครับ อืมกวน ดูมันเตะดูมันเตะดูมันเตะครับ ดูมันเตะ เพื่อนผมคนตัวสีแดงครับเพื่อนผม สาม เค ส่วนผมเนี่ยชื่อ ชื่อช่องผมชื่อ เอ็ม เอ็น เอ ที วี เหมือนกับคล้ายๆอ่ะ วันนี้ผม stream ในลง YouTube ครับ เพราะว่าถ้า stream ลงแอปอื่นมันก็ lag ผมก็เลยต้อง stream เกมนี้ เนี่ยเน็ตก็ช้าๆเนี่ย ใครทัก รอด้วยบอกทำ นั่นไงฆาตกรใช่ไหมไอตัวสีเขียวอะ ลาก่อนเพื่อน อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็ไม่รู้แหละเป็นฆาตกรไหม นั่นไงชัดเลยฆาตกรโอ้โห ชัดเลยไม่ล่ะฆาตกรเนี่ย มาแล้วมาแล้วคนแรกคนแรก คนแรกเลยเว้ย นี่ไงมาแล้วคนหนึ่ง ใครไม่รู้นะ ทำไมมันวิ่งเร็วจัง รอคนเข้ามาแค่นั้นแหละครับ มาแล้วคนหนึ่ง ใครไม่รู้นะ สตรีมเยอะแล้วตอนเนี้ยสองร้อยยี่สิบ อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเอามาอีกคนหนึ่งครับเหลือคนเดียวครับเหลือคนเดียว เน็ตก็ไม่เสีย ออกไปคนหนึ่ง สีชมพูดีกว่าแจ่มแมวแจ่มแมว เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นห้องคนอื่นครับว่าจะเข้าได้ไหม มา จะเข้าจะรู้เรื่องไหมห้องนี้ คนเต็มเลย ฆาตกรมีอยู่สามคน ใครจะเป็นฆาตกร มา มาอยากเป็นฆาตกรวะ โอ้ ได้เป็นคนดีอีกแล้ว ไปไปไป ดีก่อนดีก่อนดีก่อน เฮ้ย อย่าอย่า เราจะไม่อยู่ใกล้ใครนะครับ เห็นใครลงท่อเหรอ ไว้ตรงกลางดีกว่า ขออภัยนะครับ มีเสียงรบกวนขออภัยด้วย ไอตัวสีเขียวนี่ก็น่าจะโหวตนะ แต่ว่าไอโหวตไอตัวสีฟ้าไปแล้ว เล่นไม่รู้เรื่องเลย เอากดกด จบ stream สิบโมงนะครับ วันนี้ผมมาจบ stream สิบโมง stream จบสิบโมงนะครับ แต่ถ้ามันนานเกินไปก็ จบประมาณ อ้าว โดนโหวตเฉย จบประมาณเก้าโมงครับ เก้าโมง สี่สิบนี่แหละ อ้าว ผมโดนโหวตเฉยเลย ทำไมอ่ะ ทำไมต้องโดนโหวตด้วย ได้ได้ในตัวสีเขียวผมจะไปลองตามมันดู พฤติกพฤติกะดูดูดู เล่นไม่มันเลยครับ ไม่รู้ทำไมนะ
My, oh my god.
ห้องใหม่ดีกว่าครับผมสร้างเองก็ได้ ฆาตกรมี มีประมาณสามตัว มาแล้วครับ มาแล้ว สีขาว เดี๋ยวแคปภาพให้เพื่อนเขามาก่อนนะครับ แคปภาพให้เพื่อนเขามา